อ่าหรือ green tube ไหนๆก็บอกมาโอ้ขอบคุณมากเลย Thank you お前はもう死んでいる。る何 <laughs> <laughs> <laughs>

อะไรวะเฮ้ยเป็นไรว่ะดีจา้า